พี่น้อง สวัสดี เอ ไอ สวัสดีคุณพี่มาร์ค สวัสดีทุกคนค่ะ เป็นจังไดน้อเพื่อนๆ วันนี้ยายออนมายืนยันตัวตน ไม่ได้ยืนยันตัวตนโดนแล้วพี่น้องแม่นบ่ ยายออนยังมีตัวตนอยู่นะคะพี่น้อง พี่น้องจ้า เป็นจังไดซุ่มเฮา สำเร็จกันทุกคนหรือยัง ก็ถามข้าวเลี้ยงนี่แหละเนาะกันคนเหลียนเลี้ยวก็ถามไปจังซี่ล่ะพี่น้อง กินข้าวง่ายกันละไปจ้า สงสัยจะกินแล้ว เพราะว่ามันสายแล้วนะคะ คันผู้ใดบ่ทันกินก็ฟ้าวไปกินเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ยายออดแล้วกินแล้ว สวัสดีทุกทุกคนเพื่อนๆจ๋า สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคน สวัสดีเพื่อนๆเฮาอยู่ในเลี้ยวนี่แหละเนาะพี่น้อง บ่แม่นเลี้ยวก็สวัสดีเด้อ เพื่อนๆฝูงๆเฮา หมู่เพิ่นมาชมมาหยังนี่ล่ะเนาะ พี่น้องจังซี่บ่แม่นหยังเด้ ผู้ลางคนก็ว่าเฮานี่เอ้ย จะว่าเล่นอีหยังบ่พอสิได้ดอก มันม่วนบ่ถูกทางติว่าจั่งซี้ ก็จะว่าทางใดมันม่วนถูกทางเนาะพี่น้องข้อยก็บ่รู้คือกันแม่นบ่ หมู่เจ้ารู้บ่คันว่าทางใดมันม่วนถูกทาง ข้อยก็บ่รู้ คันข้อยรู้ข้อยก็สิไปมันทางถูกพู้นล่ะเนาะ แม่นบ่เพื่อนๆจ๋ามื้อนี้บ่ทันมีหยังมารีวิว มันยังไม่มีอะไรมารีวิวเฮาก็มาถามข่าวถามข่าวกันนี่ล่ะเนาะ เออ ถ้าใคร ถ้าผู้ใดอั่น ได้นั่นก็ดีเด้อ แต่ว่าเป็นแฟนเพจนี่ก็ดีอยู่เนาะจ้าก็ เอ ไอ คือสิมองเห็นเฮาอยู่เฮาไปตอบคอมเมนต์หมู่แม่นบ่เพิ่นก็คงสิมองเห็นเฮาอยู่ดอกเพราะว่าเฮาเข้าไปตอบคอมเมนต์หมู่ คุณเป็นแฟนเพจกับผู้นั้นผู้นี้นี่ก็ดีละสุดยอดละเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ต้องมองเห็นเฮาเนาะแม่นบ่หมู่เจ้าคิดคือยายอ่อนบ่ ยายอ่อนว่าคันเพิ่นเห็นจังซั่นแสดงว่าเพิ่นเห็นได้เนาะแม่นบ่ เออ คลิปเรียวนี่ก็ต่างหากเด้อเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยายอ่อนเราบ่ได้เข้าไปอั่นอิหยัง อันซาเลนซาเลนนั่นเออย่างบ่เข้าเข้ามือละเทียในเด้อพี่น้อง อันนี้ยายอ่อนก็มาบอกซื่อดอกได้ยินครูลูกเพิ่นเว้าว่า ทำไปด้วยกันแหม มันบ่ มีผู้ใดหวังว่าสิได้สำเร็จยามใดดอกอันคลิปเลี้ยวนี่ว่าซั่น แต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆคือเพิ่นว่านั่นล่ะ ทำไปเรื่อยๆ แม่นอยู่ทำไปเรื่อยๆ เออบางคนก็ว่าโอ้ยไปสนใจคักปานนั้นหลายเถาะอืมอันนี้ก็แม่นอยู่ความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจ้า ความคิดเฮานี่มันก็บ่คือกันได้พี่น้องเนาะ แต่ขนาดลูกแม่เดียวกันก็ยังบ่คือกันแม่นบ่ หมู่เจ้าผิดแปลกบ่ ยายอ่อนระวาจั่งซั้นเดะ บัดทีนี้เฮาก็เข้าไปเฮ็ด challenge challenge นั่นประจำประจำสัปดาห์ว่าซั่น บัดนี้ก็ว่า เขาไป challenge แล้วแล้วเฮาก็มาทำวิดีโอยาวออริมานนี่ก็เนาะ เข้าไปผู้ผู้ใดมีเวลากะ ขึ้นไลฟ์เป็นการดีที่สุด พี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาติดตามและรับชม ขอบคุณพี่มาร์คขอบคุณ เอ ไอ ด้วย ขอบคุณ เอ ไอ ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณสุขคนสุขคนที่เข้ามา มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายบังอรบังอรจ้า มื้อนี้ก็เสียงคอยบ่พี่น้อง อันมื้อนี้นั่งใกล้เด้นั่งใกล้กล้องเพราะว่าบ่มีเครื่องตัวซอย นั่งใกล้ๆเลยล่ะ <laughs> นั่งใกล้ๆนิดเดียวเลยเนี่ย บ่มีตัวซอยเฮาก็ต้องนั่งใกล้ๆหน้าเต็มจอ หน้าเฮาก็สิได้เต็มจอแม่นบ่ หน้าเต็มจอก็บ่เป็นหยังดอกเพื่อนๆจ๋า เออ หน้าเต็มจอก็ดีก็สิบ่เห็นหน้า เพิ่นถึงว่าให้เอาหน้าสู้เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบพระคุณมากๆจ้า